แล้วผมครั้งนี้นะครับก็จะเป็นครั้งแรกของพวกผมนะครับที่เล่นเกม A dusty trip นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็แบบเออนั่นแหละนะ
เปิดหน้ารถอะ
ไม่เปิดหน้ามึงเลย
สามสองหนึ่งเอ้าเฮียทำไมกูเกิดข้างบนอ่ะ
เปิดหน้ามึงเนี่ย
เอ้า กูเกิดข้างบนเลยพี่
ฮะ เฮ้ยขึ้นไปได้ไงวะ
เอาแล้วผมก็ขอกราบสวัสดีที่ทุกท่านนะผมอยู่กับผม mawinchannel นะครับ
นี่
วันนี้ก็เป็นครั้งแรกของพวกผมนะครับที่มาเล่นเกม
แน่มาเนี่ย
A dusty trip นะครับผม
ผีทำไม
เออนะครับก็พวกเราก็มาสามคน
มึงมานี่มาตาม มึงตามกูมานี่
รถสีชมพูคือใจ
อะไรแบบ
รถนี้ดีกว่า
กูขัดรถกัน
ทำไมวะเอ้ามันมีรถตู้ด้านหลังอะไอพีใช้รถไหนอะ
รถนี้ใหญ่
แล้วแต่
ใหญ่
ไหนก็ได้กูขัดรถให้
รถนี้ใหญ่กว่าเลย
รถนี่
เอารถนู้นแล้วกันนี่แค่เอาเล็กๆเขากระทัดรัด เอารถเล็กรถเล็กรถเล็กรถหน้ารถหน้า
เออเอาเอารถเล็กดีกว่าแต่
นี่ก็น่าแม่งเล็กน่ารักดี
โอเค เดี๋ยวจัดให้ไปเพื่อน
ขันรถขันรถ นี่โอ้
ขันรถไอ้ยิ่งมึงภูมิใจเนาะ
ตา
แบบนะเดี๋ยวกูหาอะไรมาใส่ก่อน
ที่ภูมิใจที่ภูมิใจบนรถสะอาด
เห็นละเอ้ากูไม่เห็นเอง
และเฮียนี่วาง
ไฟไฟไฟมันมีมันหมดปะ
ไม่มีเปิดได้เรื่อยๆ
เอ้ยมึงอยากเปลี่ยนบ้างหยิบ เอ เค สิบเจ็ดนี่เลยเพื่อน
แป๊บนึงมันอ้าวเฮีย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 
มันหยิบไม่ได้มันเติมไหมอ่ะ
แต่มันเติมเลยมึงอยากเปลี่ยน
เฮ้ยไฟกูไอ้สัตว์มึงวางเฮียอะไรปัญญาอ่อนเลยพี่
นี่
เฮ้ยไฟกู <laughs> ไฟกู
ดี
อ่าว่าว่า นี่ต้องวางตรงนี้อะค่ะ
โดดลงไปชั้นใต้ดินเลยเพื่อนเชื่อกู
หาที่วางก่อนแปะนี่ไงเฮ้ยมันนะ
หลบ
กูเห็นในนี่ Thanks for watching เขามีของขลังเราเอาบ้างดีกว่า นี่
ขายแล้ว
เขามีของขลังเราก็เอาบ้างเราบ้างเอาทุกอย่างแปะไปดิ
โยนไหม เอ้ยข้างหลังกูอย่ายุ่งเอาของไม่ได้เดี๋ยวมึงตาย
แต่มึงหยิบแอปเปิ้ลกับกล้วยไป
นี่ เอามาทำพี่ขี้ใหญ่
ขอความช่วยเหลือได้
ใครขับอ่ะ ไม่ต้องมันอยู่บนรถอยู่แล้ว
หยิบดิครับ หยิบดิ
ไม่ไม่กูอยากขับไม่ต้อง
เอ้ยเดี๋ยวป๋าช่วยให้ดูวิธีการขับ
เอาไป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 เอานำนำ
วิธีเลื้อนนะ
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงขอขอนั่งก่อนขอนั่งก่อน
รู้จักปะ
ปิดประตู
โอเคเพื่อน
มึงเปิดประตูอะไรงั้นนะ
<laughs> เฮ้ยเหี้ยกูปิดประตูไม่สนิทว่ะแป๊บนึงเพื่อนไอ้เหี้ยแม่งปิดประตูยากจังวะได้แล้วได้แล้วไปไป ไปเลยเอ้าไปดิ เอ้า
อ้าว
ไหนนะ
เอ้า
อืมสตาร์ทรถไม่เป็น
ไปดิ
กุญแจรถอยู่ไหน
<laughs> ไม่รู้
ฮะ
ต้องมีด้วยเหรอ
กุญแจอยู่ไหน
ไม่ไม่ไม่รู้
เฮ้ยใครปิดประตูใส่กู
<laughs>
กุญแจอยู่ไหน
กุญแจอะไร
กุญแจ
เรื่องใช้คุณเจ
เฮ้ยเอามามาดิมาเดี๋ยวกูขับเองไปลงลง
มึงขอตึงๆไว้ปู
เออเอออ้าวเหี้ยประตูรถเออ
ประตูโคตรตึงอ่ะ
<laughs> พลาดผิดพลาดไอ้ยี่กูรำคาญประตูรถเกมนี้ว่ะไอ้สัตว์ เฮ้ยกูนั่งไม่ได้ได้มันปิดประตูกัน ปึ๊บ
เนี่ยแล้วคือกดกดกด
ก็แวนต้องการ
E สตาร์ท
บ้าน
เปิดไม่ไม่ไม่
หัวรถแม่งเพิ่งมา
เปิดเปิดไง เออยังไม่อ้าว
ไอ้พูดไม่กูไม่ได้มาเฮียกู
เอาเออแล้วแล้วมันไปไงวะ
ติด
เออมึงหัวร้อน
พันเจ็ด
เฮ้ย
ใช่ไหม
เออแล้วเราไปไงวะไอพี
ทีมใหม่
ใช่ไหม
ก็
เย็นเย็นเย็น
แมวลูกรถ
แป๊บนึงเอานี่ลง
อาจารย์รถทำไงนะไอ้พวกมัน
เอ้ยมันสตาร์ทรถไงปะ
กด R กด R
หรอ
ไอ้พวกมัน ไอ้หุ่นยนต์
ไหนอะ
ไปเลย
ใช่แมว
กด R มาวินเอามางั้นกูสตาร์ทรถดิลงลงมามึงลงมา
ไหนอะ เออลงละ
มานั่งดูคนเล่นกันอ่ะ
<laughs> ไปไปนำดิ ได้ปะ
เดี๋ยว พวกมึงใส่นี่อย่าง
เฮ้ย
อะไรเราใส่อะไรไม่ครบอ่ะ
มึง
เอาออกดิ
เดี๋ยวกูให้ผู้เชี่ยวชาญทำให้ก่อนแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยมอเตอร์เนี่ยสัตว์
อ้าวต้องมีมอเตอร์ด้วยเหรอ
เอ้า
<laughs> ผิดพลาดอ๋อกูเผลอกด F
เอ๊ะ
<laughs> กูเผลอกด F ทิ้งเพื่อนขอโทษโทษโทษ
เนี่ยมึงใส่มอเตอร์เนี่ย
<laughs> กูเผลอวางไว้เฉย
เออก็มันสตาร์ทรถไม่ได้
เออขับเองกูขับเองมาลบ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 
ไม่คือคือมึงต้องกดตัว R สตาร์ทรถนะ
อ่าได้แล้ว
อ่าได้แล้ว
กลับรถก่อน
บอกอะไรเหี้ย
เดี๋ยวรถไหล
ไอ้คนเคยเล่นมาสตาร์ทรถไม่เป็นเลย
ก็ ไปไปเอ้ารถน้ำมันหมด
เพราะกูไม่ใช่คน
อ๋อยังยัง
หยอกหยอกหยอก แวะป่ะแวะป่ะ
นี่คือคือมึงต้องแวะที่บ้านเว้ย
แวะป่ะ
มาวินแวะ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 เติมน้ำมัน
เติมน้ำมันเหรอ
มึงไม่เติม
ใช่ใช่ใช่
ลงเลยลงเลยลงเลย
อ่ะรถมันไม่ได้
ลงเลยลงเลยเหี้ยหมาป่าเอ้ย
เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยลิก้าลิก้ามากัดพวกมึงอ่ะ
รู้แล้ว
เฮ้ยไอ้คุณขาวมึงลงมาช่วยกูดิ
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยข้างใน
มีมีลิก้ากัดเต็มเลยเหี้ย
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยเพื่อนแวะทำเหี้ยอะไรนะ
มีแต่ลิก้า
เฮ้ยจะตาย
ปกติมันตรงนี้มันจะมีน้ำมันให้อ่ะแต่คือมันไม่มีอ่ะกูโดนเกลียน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เปิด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 
เขาออกไม่ได้เขาออกไม่ได้
เฮ้ยไปเหี้ย ไปไป เฮ้ยมึงขับมึงขับออกมามึงขับออกมาไกลขับออกมาไกล
ชนมันเลยชนชนไอ้
ขับออกมาขับออกมาขับออกมา
ชนไอ้ลิก้าเลยรอกูด้วย
เฮ้ยสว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 ย เฮ้ยไอ้บอยอะไรล่วง ไอ้บอย
เออเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
มึงมึงนี่เพื่อนเหรอ
เฮ้ยไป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 เลยไปเลย
ไปเลยไป
ไปเลย
ไปเลยขับไปเลย เดี๋ยวลิก้ากัดไอ้เหี้ย
น้ำมันก็ไม่มีกูเติมอีก
ไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันช่าง
โดนไม่แพ้ได้
คือเมื่อกี้รถพวกผมดับนะครับ แต่ว่าผมลืมอัดเอาไว้นะครับ เออ ชิบหาย
โอ้ย ไอ้เหี้ยรถยักษ์ว่ะ Amazing ซ้ายไม่มี
มีห้องน้ำไหมแวะด้วยแวะไหม
ดูก่อนเฮ้ยมีของ
แวะห้องน้ำ คนแม่ง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปลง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  กูลงละ มึงมึงมึงไปรอให้หน่อย
ลงไป
เหี้ยแม่งกัดกูอะสัส ไปไปวิ่ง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 
นอนน้ำเสร็จแล้วก็ไปเลย
รถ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 ไหล ดับก็เหี้ยแล้วไอ้สัส แก
ขับแล้ว
ขึ้นเลยรีบขึ้น น่าไปไปเลย
อ้าวดึงล้อออกมาทำไมอ่ะ
ไม่ได้ดึง ดึงก็เหี้ย
อ้าวทำไมล้อบิดอ่ะ
เอ้า เดี๋ยวกูถอดใส่ใหม่กัน
อ้าว
ได้เออช่างไม่ไปอย่างงี้แหละไปเลย ไปเลยไป
พี่เนี่ย
เฮ้ยนี่ไอ้อันนี้ปุ่มอะไร
เปิดแล้ว
อ๋อนี่ไงไอ้สัส ไปเลยเดี๋ยวกูเปิดให้อันนี้ปุ่มอะไร เฮ้ยมึงแย่งกูกดแล้วนะ <laughs> ไปเลยไป
อะไรกูไม่ได้แย่ง
ไปเลยคันนี้ขับไปดิ
เฮ้ยน้ำมันหมดแล้วน้ำมันหมด
อ้าวเหรอ
ตัวก็นั่น
มันดับ
ตัว คือล้อคือล้อมันบางน้ำมันไง ขอนล้อ
<laughs> เอ้ยเออหมดแล้วปะ
เนี่ยน้ำมันหมดแล้วเหลือศูนย์เนี่ย
ใส่ดิใส่
อ้าว
เฮ้ยเหี้ยอย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่อย่าเพิ่งใส่อย่าใส่
ทำไม
ใส่ล้อก่อนเดี๋ยวน้ำมันแม่งไหลไอ้สัส อ้าว
ใส่ได้ไหม
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่คือคือคือมึงต้องเอาล้อออกให้หมดเลย
เอ้ยได้ได้ได้มันใส่ได้มันใส่ได้มันใส่ได้
ต้องเอาล้อให้หมด
มันใส่ได้
อ่ะนี่ไงมาละ
ใส่ไปใส่ไป หาดูหามุมมา เดี๋ยวกูเช็คของข้างในก่อน น้ำยังเหลืออยู่ ได้ปะไฟหมดเนี่ย
ไม่ไม่คือไม่เป็นไรติดเผื่อไว้เผื่อ
บ้านนี้คุณคุ้นป่ะ มึงมึงจอดไกลๆนะมึงจอดไกลๆจะได้ยัดระเบิด
เฮ้ยใช่ปะไอ้ที่เราระเบิดรถเล่นเมื่อกี้
<laughs> เราจอดไกลๆจอดตรงนี้แหละตรงนี้แหละมันต้องเข้าเข้าไป
นี่คือล้างจอดตรงนี้เลย
ดับรถกันดับรถดับรถ ไปดิ
อ้าวลืม
ไปดิไป
มึงกูดับรถก่อน
เดี๋ยวกูเช็คก่อนข้างในบ้านมีอะไรบ้าง มีน้ำมัน เอ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูลอกพวกไอ้เหี้ยนี่ออกมานอกบ้านดีกว่า ใจเฮ้แน่เฮ้แน่ จุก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 ว้าว ลอกออกมาดิ
ไหน
เข้าไปเลยปะแล้วเขาวิ่งออกมา
ทำไมคนคนดำมันยืนนิ่งอะ
<laughs> ยืนนิ่งแม่งอะ
อุ้ยน้ำมันน้ำมัน
เฮ้ยกูจะตายเฮ้ยเฮ้ยกูออกมาแล้วกูออกมาแล้วมีน้ำมันอยู่ในมือมีปืนไหม
น้ำมันเต็มเลย แต่ว่ามีแต่น้ำมัน
เอ้ยอ้าวเฮียทำไงอะ กูได้อะไรออกมาเนี่ยกูได้แก๊สออกมาเดี๋ยวกูเติมแก๊สเลยแล้วกัน
กูแพ้กูไม่ลืม
<laughs> เอาเฮียมันหายไปไหนอะ
มันอยู่ข้างหลัง
ไม่
เราไปก็แม่งมันเก็บอยู่ในนั้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แวะดิดูก่อน
นั่นน่ะเห็นไหม
มีน้ำมันเหรอเอาไปดิไปมันเป็นดีเซลอะไม่ต้องแวะหรอก มันเป็นดีเซลอะอ้าวก็มันขวดต้มเดาเดาไว้ก่อน
รู้ได้ไง
หรือจะไปอะไปดิไปลองดับเครื่องดิ
แต่เมื่อกี้ที่เอามามันก็เป็นสีส้มเหมือนกันนะ
ดับเครื่องดิ ดับดับเครื่องดิ
มึงลงไปดูที่พี่จอดอยู่นั่นแหละเกียดดับ
มึงจอดมึงจอดมึงดับมึงดับมึงดับเครื่องไว้
ดับแล้วดับแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ย
มันเสียตังค์ มันมีสามตัวไอ้เนี่ย
อ้าวเหี้ย stamina หมดชิบหายแล้วเพื่อน ว้า
ขึ้นได้นะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ ไปไปไปเฮ้ยไป แม่ กูมีจะขับเป็นฟ้าเป็นฟีเรียนะ ก็ไม่ได้ปะ ขออนุญาตลง
เนี่ยแล้วคือชน
ขออนุญาตเปิดดึงขึ้นอะ ไปไปเลยก็ได้นะเพื่อน
เอ้า เออดึงประตู
ไปเลยก็ได้นะเพื่อนไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ยอด เห็นปะ
เอาเอาพิซซ่ามาแดกแล้วกัน
เฮ้ยอาหารอันนี้คือกินได้
เฮ้ยเฮ้ยกูจะตายเฮ้ย
กินดิกินดิมันรีเลือด
กินแล้วกินแล้วรีเลือดแม่มึงอะ ไปเลยไป ไม่เห็นรีเลยสัส
เออ นั่งนั่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็รีเอง
เฮ้ยมันมัน คือก็ก็จะมีอะไรแบบมีน้ำมันน้ำมันให้กูอะไรเงี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย อยากอยากได้น้ำกับน้ำมันแก๊สน่าจะพอแล้ว
ไม่มีอ่ะตรงนี้ไม่มี ไม่คือคือคือมันไปสปอนนั้นที่แล้วไง
อ๋อ ไปเลยไปต่อข้างหน้าซ้ายมือมีบ้านอีกหลังนึง แต่อีกยาว อีกยาวเลยเพื่อน น่าน่าจะสักห้าร้อยเมตร สามร้อยนะไม่รู้
แต่คราวนี้เราเรามาได้ไกลกว่าตอนเราอัดคลิปอีกแล้วนะ
ตอนนี้กูก็อัดคลิปอยู่
เอาตอนนี้อัดหรอ
ไอ้อัดอยู่ อ้าวเหี้ยมึงเป็นอะไรอะ รถดับเหรอ ไอพี เอ้าเหี้ยหลุด